สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีเช่นเดิมนะคะวันนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆเด็ดๆรสเด็ดๆแซ่บๆเลยค่ะนั่นก็ได้แก่เมนู ปลาหมึกผัดน้ำพริกเผาใส่พริกหั่นแฉลบและใบมะกรูดและใส่ถั่วฝักยาวหั่นท่อนด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะรสแซ่บแน่นอนและแถมไปด้วยผัก ชุบแป้งทอดค่ะนั่นได้แก่ ถั่วแล้วก็ฟักทองนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็มีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาดูเมนูปลาหมึกแดดเดียวนะคะเป็นปลาหมึกแดดเดียวผัดพริกเผา ใส่พริกหั่นแฉลบแล้วก็ใส่ใบมะกรูดและใส่ถั่วหั่นท่อนแบบนี้ค่ะท่อนสั้นเท่านี้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะหั่นท่อนเท่าไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาก็จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแต่ของคุณแม่ใช้ยี่ห้อแม่ประนอมนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีปลาหมึกแดดเดียวหั่นไว้แบบนี้นะคะ พร้อมทั้งเป็นปลาหมึกไข่นะคะปลาหมึกไข่แดดเดียวด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะเอามา ผัดพริกน้ำพริกเผาใส่พริกหั่นแฉลบแล้วก็ใส่ถั่วนิดหน่อยพร้อมทั้งใบมะกรูดฉีกนะคะท่านผู้ชมค่ะและพริกหั่นแฉลบสีแดงเพื่อเพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คุณแม่ก็จะชุบ แป้งทอดค่ะก็มีฟักทองนะคะแล้วก็มีถั่วฝักยาวหั่นท่อนไว้เดี๋ยวเราจะชุบแป้งทอดนะกินกับ แกล้มกับผัดเนี่ยค่ะผัดปลาหมึกเนี่ยค่ะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มได้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีประโยชน์วันนี้คุณแม่จะทำ2เมนูนะคะเช้านี้ครอบครัวของคุณแม่ก็จะประมาณนี้ทำประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะพามาชมตอนที่เราปรุงเลยนะคะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบแล้วนะคะท่านผู้ชมคะคุณแม่ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำพริกเผาเลยค่ะ พริกเผาเสร็จเราก็ใส่ปลาหมึกนะคะเป็นปลาหมึกแดดเดียวไข่นะคะท่านผู้ชมค่ะ น้ำพริกเผาของเขาจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะของแม่ประนอมอันนี้นะคะยี่ห้อนี้นะคะเขาจะมีรสหวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะคะว่า เมื่อผัดไปแล้วเขาจะมีรสชาติเป็นอย่างไร แล้วก็เราก็ค่อย เติมนะคะ เราต้องชิมรสชาติก่อน ปลาหมึก ก็จะสุกไวค่ะ เราจะเอาผัด ก็จะใส่ถั่วใส่พริกหั่นแฉลบลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม พริกหั่นแฉลบทั้งเขียวและแดงค่ะ พร้อมทั้งใส่ถั่วนะคะท่านผู้ชมคะใส่ถั่วลงไปถั่วฝักยาวหั่นท่อนนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม ถั่วฝักยาวหั่นท่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เติมน้ำนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม เติมน้ำนิดหน่อย แห้งไปนิดนึง ก็ประมาณนี้ เราก็จะชิมรสชาติ ปลาหมึก แดดเดียวผัดน้ำพริกเผาใส่พริกหั่นแฉลบและใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ น่าจะเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตชิมก่อนนะคะท่านผู้ชม ชิมก่อนค่ะว่ารสชาติโอเคไหมผัดน้ำขลุกขลิกนะคะไม่ใช่น้ำท่วมทุ่ง ก็โอเคเลยค่ะเพราะน้ำพริกของเขาจะมีรสชาติพอดีเค็มหวานแล้วหลังจากนั้นเราไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมนู ปลาหมึกแดดเดียว ปลาหมึกแดดเดียวผัดน้ำพริกเผาของคุณแม่นะคะเดี๋ยวก็เมนูที่สองเดี๋ยวคุณแม่จะไปทำทอด ผักนะคะทอดผักอันนี้คงจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะมันเป็นเมนูง่ายๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ก็จะ จัดใส่จานนะคะตักใส่จาน ใส่จานรอแป๊บนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ปลาหมึกแดดเดียวนะคะปลาหมึกแดดเดียวไข่ผัดน้ำพริกเผาของคุณแม่นะคะท่านผู้ชม ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ